อยากให้พี่เฟิร์สรีวิวโมจิหยดน้ำในเซเว่น ตอนนี้นะ อีกสองนาทีเที่ยงคืน แฟรี่ออกไปเซเว่นมาแล้วเจอแล้วซื้อมาให้แม่ น่ารักมากลูก คิดถึงแม่นะคะทุกคนเดี๋ยวแกะเลย <laughs> ทุกคนใจเย็นนะ แกะได้แล้
อุ้ยมันมันเบลอร์อ๋อตาหนูเบลอร์ไม่ใช่มันเบลอร์
ว เฮ้อเบอร์จริงๆ
อ๋อเหรอ
มันไม่โฟกัสเว้ยอ่ะโฟกัสแล้ว
อ๋อมันเปิดกัน
นี่ เราจะแกะ อ้าว แม่นึกว่ามันจะเป็นแบบ อุ้ย ทุกคนเห็นป่ะ
เห็นสิ
แล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะ
ก็โรยน้ำลงไปบน
อย่างนั้นนะ
โรยน้ำอะไรล่ะราด
อ่า นี่นี่นี่ แม่จะมีปัญหากับการแกะเสมอ คือหมายถึงว่าหาที่แกะไม่เจอตั้งแต่ไอ้นี่ละ ตั้งแต่ไอ้หมึกกบละ
มือกึบเหรอ
อืมๆ ราดลงไปเลยเหรอลูก
เอ๊ะมันต้องผงก่อนมะมันต้องผงก่อนแล้วค่อย
ผงก่อนหรือว่าราดก่อน
ผงก่อนผงถั่ว
แต่แต่แม่เคยเคยเห็นเขา
มันคือผงถั่ว
ไอ้ ไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอลูก แล้วผงผงมันอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
อ่าอ่างั้นราดก่อนก็ได้ราดก่อนก็ได้
ผงก่อนหรือราดก่อน
ช่างมันเถอะ
เนี่ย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 
กินได้เหมือนกันแหละ
มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อะลูกเนาะ เออจริง กินได้เหมือนกัน มันจะเป็นอารมณ์เหมือนน้ำกะทิไอเนี่ยเหรอ ข้าวเหนียวมะม่วงอะ อะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่ออยู่ล่าง
ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นมันอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
อะไรอยู่บน
ราดราดข้าวเหนียวหรือราดมะม่วงมันคนละเรื่องเลยเนี่ย
เออ <laughs> ดึกแล้วไง มึนๆ
ง่วงจัง
แฟรี่ง่วงมาก แล้วคือเดี๋ยวเช้าไปไหนคะ รามายณะอ่า
วันนะ
แฟรี่
กิน แม่กินก่อนก็ได้ค่ะ
แม่กิน หนูกินเลยลูก
อุ้ยมันดึงมากมันสู้ช้อนมากอู้เสียงนี่ขอน้ำนิดนึงอืมสดชื่นอ่ะเหมือนหวานเย็นได้เลยอ่ะ
คือแฟรี่อยู่ตรงนี้พี่ไม่กล้าหือดังเลยทุกคน
หือได้
ปกติพี่จะรีวิวคน้เดียว
บ้าทำได
อันนี้คืออายลูกเลย
ทำได้
อ่ะ ลองดูนะ
เอาแบบความจริงเลย
อืม อืม
มันสดชื่น
สดชื่น อุ้ย
หนูตื่นเลยน่ะ
อุ้ยอืม
ดีนะ
พอกลืนลงคอแล้วสดชื่นเลย
อยากรู้มันทำมาจากอะไรน้ำเปล่าเหรอ
เย็นเลยเหรอ เย็นเลยเหรอ
อืมแล้วแบบมาเอาความหวานจากน้ำเชื่อมอ่ะมันคือน้ำเปล่าเหรอ
เออว่ะ มันคือน้ำเปล่าเหรอ โมจิหยดน้ำ คือทำจากอะไรอะ แป้งเหรอ หรืออะไร
บ้าดึงขนาดนี้แป้ง
ดึง วุ้น เออ วุ้น ใช่ป่ะ อืม
แต่อร่อยดีหนูกินได้เรื่อย
อืม อร่อยอ่ะ สดชื่นจริง
ๆรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าวุ้นทั่วไป
อุ้ย ขอโทษขอโทษ
คืออะหืออ่ะหนูโอเคอยู่แต่สดอ่ะ
อุ้ย โอเค
ไม่มีอารมณ์หัวเราะเลยง่วงมากเลย
แฟรี่ปวดหัวด้วยง่วงด้วย อืม
ไม่ enjoy เลยครับผม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
ไม่หยุดกินละ
ฮะ ไม่หยุดกินแล้ว กินเลยลูก แม่ก็ไม่อยากอ้วน มันไม่อ้วนหรอกเนาะ เพราะว่าเนี้ยเป็นน้ำตาลทราย
โอ้โหน้ำตาลค่ะ
ไม่ไม่ น้ำตาลนี้ไม่อ้วน น้ำตาลทรายแดง
ไม่รู้ไม่รู้หนูว่าอ้วน
หรอ
อะไรหวานหวานอ้วนหมดแหละ
เฮ้ย หกลูก
อืม
เอาเลยลูก เอาเลยอ่ะ
อืมหวานเกิน
คำสุดท้ายแฟนหล่อ เขาบอกว่าชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อจริงๆลูก ไปแล้วค่ะ